ช็อกแฟนคลับ นุ๊กปายลดสถานะคู่จิ้น รับมีผู้หญิงมาที่บ้านจริง แฟนคลับช็อกหลังคู่จิ้นสุดฮอตนุ๊กปายหรือนุ๊กธนดลและป๊ายปายฉัตรนภาจากค่ายบ้านสิงห์มิวสิกพร้อมด้วยนายห้างสิงห์ณัฐภพ เจ้าของค่ายเพลงและออนภรรยาได้ไลฟ์สดแถลงข่าวผ่านเฟซบุ๊กบ้านสิงห์ประกาศลดสถานะคู่จิ้น พร้อมเคลียร์ดราม่ากรณีภาพหลุดกล้องวงจรปิดมีผู้หญิงมาหานุกที่บ้าน โดยยอมรับตอนนี้ขอลดสถานะคู่จิ้นลงไป รับมีผู้หญิงมาหานุกที่บ้านจริง การลดสถานะครั้งนี้เป็นการตัดสินใจร่วมกัน ซึ่งปายยอมรับว่ามีการพัฒนาความสัมพันธ์มาตั้งแต่ 2-3 ปีที่ผ่านมา อาจจะเคยทดลองเปิดใจในการคุยกับนุกธนดลไปแล้ว แต่ในที่สุดแล้วก็คิดว่าความสัมพันธ์ในการเป็นเพื่อนมันดีที่สุด นุกเผยว่าจริงๆเราเคยคุยกันหลายรอบแล้วเรื่องที่เราจะรักกันได้ไหม เราจะเป็นแฟนกันได้ไหม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับทั้งสองฝ่าย ไลฟ์สไตล์ของปายจะไปอีกทางหนึ่ง ส่วนไลฟ์สไตล์ของนุกก็เป็นไปอีกทางหนึ่ง วันนี้เราก็จะออกมาพูดว่าเราเป็นเพื่อนกัน ด้านปายบอกว่าจะลดสถานะคู่จิ้นลง เรื่องงานก็จะยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนเป็นเพื่อน เป็นเฟื่อนเป็นคู่บุญทุกๆอย่าง เรื่องคิวงานที่ค้างอยู่เราก็จะไปหาพี่ๆ FC ทุกๆที่ทุกจังหวัดเหมือนเดิมเลย ก็จะไปงานด้วยกันเนาะ ในการรับงานยังรับงานคู่ปกติ ส่วนงานเดี่ยวผมยังไม่ได้ขอรับนะครับ ยังเป็นการรับงานคู่อยู่ เอาไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคต แต่ตอนนี้ยังยืนยันว่านุกปายยังรับงานคู่ไม่ได้แยกจะแยกแค่งานเพลง งาน MV งานหนังที่ปายไม่สามารถไปได้หรืองานที่นุกไม่สามารถไปกับปายได้ดูได้เป็นเคสเคสไป